เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซี อาซากู้หน้าซัดทดเจ็บพาเชลซีตามเจ้าวูฟแฮมตันหืดแต้มทาบปืน เอเดนอาซาซัดประตูช่วงทดเวลาบาดเจ็บพาเชลซีตามตีเสมอวูฟแฮมตัน หนึ่งต่อหนึ่ง หลังจากโดนทีมหมาป่าขึ้นนำไปก่อนจากราอู คิเมเนส ส่งผลให้สิงห์บลูยังรั้งอันดับที่ หก มี ห้าสิบเจ็ด แต้มเท่ากับอาร์เซนอลในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมา เชลซีผ่อนคลายลงหลังคว้าชัยสามนัดรวดทุกรายการ เกมนี้พวกตัวหลักก็ได้พัก midweek ไม่ว่าจะเป็นเอ็นโกโลกองเต้ กอนซาโลอิกวาอิน และเอเดนอาซา comeback ลงตัวจริง วูฟแฮมตันนั้น นัดนี้ไม่มีไรอันเบนเน็ตที่ติดโทษแบนสองเกมแต่ได้รุย ปาติซิโอ ประตูมือหนึ่ง comeback กลับมา และคู่หน้าวางราอู ฮิเมเนส และดิเอโกโซตา ครึ่งแรกเริ่มมา สิบเก้า นาทีเชลซีได้ลุ้นก่อนจากเอ็นโกโลกองเต้แทงบอลให้กอนซาโลอิกวาอินหลุดเข้าไปยิงมุมแคบตรงตัวรุย ปาติซิโอ ต่อมานาทีที่ ยี่สิบหก เชลซีน่าจะได้ลูกโทษจากเอเดนอาซาเปิดเตะมุมเข้ามาราอู ฮิเมเนส สกัดบอลมาโดนแขนตัวเอง แต่ผู้ตัดสินไมเคิลโอลิเวอร์ ไมเคิลโอลิเวอร์ยังนิ่ง อ้าว โอกาสลุ้นทำประตูทั้งสองฝั่งมีน้อยมาก นาทีที่ สี่สิบ วูฟแฮมตันเกือบได้โต้กลับจากดิเอโกโชตาหลุดกับดักล้ำหน้าไปแล้ว แต่ไปทำแฮนด์บอลก่อนหมดโอกาสไป ท้ายครึ่งแรกแฟนบอลสิงห์บลูนั้นส่งเสียงเร้าให้เจ้าถิ่นเร่งเกมมากขึ้น แต่หลายๆจังหวะยิ่งคิดช้าทำช้าทำให้จบครึ่งแรกยังเสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ พร้อมกับเสียงโห่จากแฟนๆจากรูปเกมและทรงบอลที่ออกมา ครึ่งหลังยังเป็นเชลซีที่เดินหน้าบุกกันใส่อย่างหนัก และมาได้ลุ้นจากจังหวะฟรีคิกนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด บริเวณเส้นเขตโทษ ดาวิดลุยยิงไปติดกำแพงออกหลังไป อย่างไรก็ตามนาทีที่ ห้าสิบหก กลายเป็นวูฟแฮมตันนั้นที่พลิกมาขึ้นนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากจังหวะสวนกลับเร็วจากดิเอโกโชตาจ่ายเข้ากลางให้กับราอู ฮิเมเนสหลุดเดี่ยวเข้ามายิงจ่อๆบอลไปฉลับขาเซซ่าอาสปิริกวยต้าที่พยายามเข้ามาบล็อกบอลก็เลยเปลี่ยนทางเข้าประตูตัวเองไป วูฟนำเชลซีไป หนึ่งต่อศูนย์ จากนั้นนาทีที่ หกสิบ เชลซีก็ลุ้นตีเสมอจากลูกยิงหน้ากรอบเขตโทษของเปโด แต่รุยปาติซิโอกระโดดปัดทิ้งออกไปซะงั้นโห อย่างไรก็ตามช่วงทดเวลาบาดเจ็บ สอง นาที เจ้าถิ่นตีเสมอได้สำเร็จจากวิลเลียนสกิดมาให้เอเดนอาซาซัดด้วยขวานจากนอกกรอบเขตโทษ บอลเสียบเสาอย่างเด็ดขาดจบเกม เชลซีเปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับวูฟแฮมตันไป หนึ่งต่อหนึ่ง โดยรายชื่อผู้เล่นทั้งสองทีมนะฮะ ฝั่งเชลซีนี้ก็ได้แก่ เกปาลิสบาลากา เซซ่า อัสริกวยตา อันโตนิโอ ริดิเกอร์ ดาวิด ลุย เอเมอร์สัน เอ็นโกโลกองเต้ จอร์จินโย มาเตโอ โควาซิช เปโด โรดริเกส กอนซาโล อิกวาอิน และเอเดน อาซา ส่วนฝากฝั่งทางวูฟแฮมตันก็ได้แก่รุย ปาติซิโอ โรแมง ซาอิด คอนเนอร์ คาวดี้ วิลลี่ โบลี่ แมตต์ โดเฮอร์ตี้ เรนเด เดนดอเคอร์ รูเบน เนเวส ซูอัล มูตินโย จอห์นนี่ กาสโต ราอูล คิเมเนส และดิเอโก โชตา ก็เป็นอันสรุปว่า chelsea นะฮะเสมอคาบ้านกับวูฟแฮมตันไปหนึ่งต่อหนึ่งก็ยังดีนะฮะที่ยังไม่แพ้ไป ยังไงก็ยังรั้งอันดับที่ top six อยู่นะฮะ ก็ต้องรอดูกันว่า chelsea จะทำเช่นไรถึงจะกลับมา top four เช่นเดิมนะครับผม น้องผมลอฟตัสชีกพร้อมช่วยผลักดันโอดอยแบบสุดหัวใจ รูเบน ลอฟตัสชีกมิดฟิลด์วัยรุ่นของ chelsea ยืนยันหนักแน่นว่าต้องการจะช่วยสนับสนุนแข้งรุ่นน้องอย่างคาลัม ฮัดสันโอดอยให้ก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ในอนาคตอย่างเต็มหัวใจพี่เลยน้อง แฟนบอลทุกคนอยากเห็นผมกับโอดอยประสบความสำเร็จในทีมชุดใหญ่กันทั้งนั้น แต่นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตลอฟตัสชีกกล่าวผมรู้ดีมากๆว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนด้วยฝีเท้าด้วยอายุด้วยความมุ่งมั่นต่างๆเหล่านั้นมันทำให้อยากจะช่วยสนับสนุนน้องเหลือเกินจากใจจริงของพี่เลยนะเด็กคนนี้อยากลงสนามอย่างต่อเนื่องเพราะกำลังฮอตอยู่ในตอนนี้และมีโมเมนตัมที่ดีทำประตูไปเรื่อยๆและรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของทีมเสมอแม้ไม่ได้ลงเล่นก็ตามเราคุยกันตลอดเวลาว่ากำลังค้าแข้งให้สโมสรใหญ่และเป็นดาวรุ่งฉะนั้นต้องก้มหน้าก้มตาทำงานหนักไปเรื่อยๆก่อนโฟกัสกับงานที่กำลังจะเข้ามาทั้งในสนามซ้อมและเวทีการแข่งขันผู้จัดการทีมเองก็ยังรู้ถึงศักยภาพของโอดอยเป็นอย่างดีเพราะเราฝึกซ้อมมาร่วมกันทุกวันเหลือแค่ตัดสินใจจะให้ลงเล่นเมื่อไหร่เท่านั้นซึ่งผมก็เชื่อว่าน้องรักของผมคนนี้ต้องประสบความสำเร็จในทุกอย่างตามที่ต้องการแน่นอน หายห่วงซารี่ยันสถานการณ์ของเกปากลับมาดีเหมือนเดิมแล้วมาริซิโอ ซารี่ผู้จัดการทีม chelsea ให้สัมภาษณ์เปิดใจแล้วว่าตอนนี้สถานการณ์ที่แย่เกี่ยวกับเกปานั้นได้คลี่คลายจนกลับมาดีเหมือนเดิมแล้วฉะนั้นหายห่วงไปได้เลยสุดท้ายสถานการณ์ของเกปาที่มีปัญหามาจากเกมนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับก็คลี่คลายจนกลับมาดีเหมือนเดิมแล้วโดยเฉพาะผลกระทบที่มีต่อผู้เล่นคนอื่นๆซารี่กล่าว การจะเอาชนะคู่แข่ง สี่จากห้านัดหลังสุดนั้นโดยที่ไม่แพ้ใครเลยแถมยังเสียประตูแค่ประตูเดียวก็ต้องบอกว่าทีมยกระดับฟอร์มการเล่นได้ดีอย่างต่อเนื่องสำเร็จแล้วโดยอย่างไรก็ตามทุกคนก็ห้ามประมาทเด็ดขาดเพราะก่อนหน้านี้เคยฟอร์มเทพต่อเนื่องมานานแต่พอพลาดท่าแค่ครั้งเดียวก็กลายเป็นว่าพังยาวระเนระนาดแทบหาทางกลับฝั่งไม่เจอฉะนั้นต้องระวังกันให้ดีนะน้องหนู อ้าวจะอยู่ทำไมอ่ะเฟอร์ดินานด์ยุโอดอยย้ายหนีสิงห์บลู ริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังทีมปีศาจแดงออกโรงแนะเจ้าหนูคาลัมฮัดสันโอดอยปีกดาวรุ่งของ chelsea ให้ย้ายก้นออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้ซะ โอดอยยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกให้กับทีมสิงห์บลูในซีซั่นนี้โดยส่วนใหญ่จะถูกใช้งานในรายการยูโรปาลีกซึ่งเจ้าตัวก็เพิ่งโชว์ฟอร์มทำประตูดินาโมเคียฟได้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เมื่อถูกถามว่าดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีรายนี้ควรที่จะย้ายออกจาก chelsea หรือไม่ เฟอร์ดินานด์ตอบคำถามของ Daily Mail ว่าถ้าผมไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมทุกสัปดาห์หรืออย่างน้อยก็ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอบ้าง ผมก็บอกว่าไม่มีทางหรอก chelsea เป็นสโมสรใหญ่ เขามีบ้านอยู่ในลอนดอน เป็นนักเตะดาวรุ่งมหัศจรรย์ของทีมชาติอังกฤษ ซึ่งเราก็เห็นได้เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆแล้วว่า ผมไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร ถึงจะทำให้เขาได้ลงสนามมากขึ้น ถ้าเป็นผมและไม่ค่อยได้ลงสนามมากเท่าไหร่นะ แถมยังได้เห็นเจดอน ซานโชและริสเนลสันกำลังไปได้ดีในเยอรมนี การได้เห็นนักเตะดาวรุ่งคนอื่นๆกำลังได้ลงเล่นในทีมเหล่านั้น ซึ่งถ้าผมจะพิจารณาเรื่องเหล่านี้เพื่อที่จะมีโอกาสที่ดีกว่า ผมก็จะไป ผมอยากมีความรู้สึกว่าผมมีโอกาสที่แท้จริงในการลงเล่นในทีมชุดใหญ่ ภายใต้การคุมทีมของมาริโอ ซารี จนถึงตอนนี้ผมคิดว่าเขาคงกำลังนั่งคิดว่า ผมไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของแผนงานที่ถูกต้องของผู้จัดการทีม ในขณะที่ผมก็รู้สึกว่าตัวเองพร้อมแล้ว รอไปก่อน ซารีคอนเฟิร์ม ลอฟตัสชีคยังไม่ฟิตพอลงเล่น เก้าสิบ นาทีเต็ม มาริซิโอ ซารีผู้จัดการทีมออกมาให้สัมภาษณ์อัปเดตสภาพร่างกายของรูเบน ลอฟตัสชีคว่าตอนนี้ยังไม่ฟิตพอที่จะลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาที หลังเพิ่งหายเจ็บยาวกลับมาสักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้สภาพร่างกายของลอฟตัสชีคดีขึ้นกว่าเมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมพยายามให้โอกาสเขาได้สัมผัสเกมการแข่งขันต่อเนื่อง เพื่อที่จะเคาะสนิมและเรียกความฟิต แต่ยอมรับว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เพียงพอจะให้เล่นเต็ม เก้าสิบ นาที อย่างในแมตช์ล่าสุดกับเคียฟที่ไม่ให้เป็นตัวจริงก็เพราะเหตุนี้แหละ และต้องการให้กองเต้สลับกับจอร์จินโญ่มากกว่า จึงส่งตามลงไปแทนบัครีทีหลัง สิ่งเดียวที่พูดได้ก็คือพัฒนาการด้านสภาพร่างกายของลอฟตัสชีคกำลังดีขึ้นมากตามลำดับ ทุกอย่างดีขึ้นเรื่อยๆ และผมก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาอีกสัก สองถึงสาม สัปดาห์กว่าจะสมบูรณ์เต็มร้อย ไม่ไหวก็ต้องไหวเด้ เมอร์สันแนะโอดอยควรรอโอกาสจากซารี พอลเมอร์สันตำนานลูกหนังแข้งปืนใหญ่แนะนำคาลัมฮัสซันโอดอยปีก wonderkid ของ chelsea ว่าต้องรอคอยโอกาสลงสนามอย่างอดทน เพราะตัวเองยังไม่ดีพอเป็นตัวจริงณเวลานี้ ถ้าผมเป็นผู้จัดการทีม chelsea นะ ยังไงก็ไม่ให้คาลัมฮัสซันเป็นตัวจริงในตอนนี้หรอก เพราะฉะนั้นเขาต้องมีความอดทนมากกว่านี้ มันเป็นเรื่องช่วยไม่ได้ เพราะทีมมีเปโดซึ่งกลับมาทำผลงานได้โดดเด่นอีกครั้ง แถมโปรไฟล์ก็ไม่ธรรมดา เคยเป็นคนของบาร์เซโลนามาก่อนซะด้วย ขณะที่วิลเลียนคือปีกระดับท็อปของโลก ซึ่งพอสองคนนี้เล่นร่วมกับเอเดนอาซาร์แล้วแล้วก็ทุกอย่างจะลงตัวอย่างมาก ประสบการณ์ของเขามีประโยชน์ต่อทีมมากมายมหาศาลนัก เราต้องยอมรับก่อนว่าฮัสซันโอดอยนั้นยังเทียบกับรุ่นพี่ไม่ได้เลย ฉะนั้นยังต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกเยอะ ซึ่งผมก็ชอบสไตล์การเล่นที่กล้าเล่นกล้าลุยของเขาอยู่แล้ว ถ้าหากคิดมาว่าพอไม่ได้ลงเล่นต่อเนื่องแล้วฟอร์มจะตก เพราะอย่างน้อยคุณก็มีโอกาสซ้อมกับแข้งระดับโลกทุกวัน จงเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ดี แล้วรอคอยโอกาสอย่างอดทนนะเจ้าหนู และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซี ประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซี เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ